สวัสดีค่ะ เจรันนะคะ มาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการพับเหรียญโปรยทานนะคะ จากลอตเตอรี่นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มทำเหรียญโปรยทานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเหรียญโปรยทานนะคะ จากลอตเตอรี่เป็นรูปปลานะคะ เราจะพับปลาจากลอตเตอรี่แบบง่ายๆนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญนะคะ เราจะอยู่ตรงหัวปลาตรงนี้นะคะ เหรียญจะอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติดลูกตานะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็เป็นการพับปลาแบบง่ายๆนะคะ ปลาลอตเตอรี่นะคะ ไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็มีลอตเตอรี่นะคะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เป็นลอตเตอรี่เก่าๆนะคะ ที่เราเก็บสะสมไว้นะคะ เราก็จะมาพับเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ นอกจากลอตเตอรี่เก่าแล้วนะคะ เราก็จะยังมีคัตเตอร์นะคะ แล้วก็กาวแท่งนะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็ครีมนะคะสำหรับหยิบลูกตานะคะ แล้วก็จะมีลูกตานะคะ เป็นลูกตาสำเร็จนะคะ แล้วก็เหรียญนะคะ เราจะมาห่อเหรียญกันนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาลอตเตอรี่เก่ามาก่อนนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราจะพับลอตเตอรี่นี้นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านทุกด้านเท่ากันหมดเลยนะคะ เราก็จะพับแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วส่วนที่เกินนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่เกินออกไปนะคะจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านเท่ากันหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นรอยพับนะคะ แนวทะแยงนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็คลี่ออกแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลี่ออก คราวนี้พับครึ่งนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลี่ออกพับอีกด้านหนึ่งให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ มีแนวทะแยงนะคะ สองด้าน แล้วก็แนวตั้งสองเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปเล็กนะคะ แบบนี้นะคะ พับให้เป็นรอยนะคะ จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพับด้าน ด้านนี้นะคะ เป็นด้านที่เปิดได้นะคะ ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านบนด้านหัวนะคะ นี้ด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็ จะหยิบนะคะ ด้านที่อยู่ทางขวามือ พับขึ้นไปให้ตรงรอยพับตรงกลางนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็พับมาเหมือนกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออก หยิบปลายข้างล่างยกขึ้นมา เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับ ตรงนี้ พับทางซ้ายมือนะคะ เข้าไป แล้วก็พับทางขวามือเข้ามานะคะ ให้ชนกันนะคะ ให้ริมชนกัน เป็นแบบนี้ค่ะ วางนะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอย เสร็จแล้วนะคะ เราจะหยิบปลายด้านล่างนะคะ ด้านล่างด้านนี้นะคะ พับขึ้นไปนะคะ เอาชัดๆนะคะ แบบนี้นะคะ จะไปแค่สิ้นสุดตรงนี้นะคะ มันจะมีรอยพับอยู่ พับไปทางขวามือนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทางซ้ายมือก็พับขึ้นไป ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะคะ เราจะพับนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นยอดแหลมๆด้านขวามือนะคะ พับเข้าไปข้างในนะคะ โดยให้แนวเส้นริมนี้ ทับกับเส้นริมนี้นะคะ พับครึ่งมาแบบนี้นะคะ ยาวมาเลย แบบนี้นะคะ พับยาวนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คลี่ออกมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับด้านล่างนะคะ อันนี้นะคะ ระยะห่างจาก จากมุมนี้นะคะ ลงมาข้างล่างประมาณสักเซนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับไปทางขวามือนะคะ พับบิดไปทางขวามือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับด้านนี้นะคะ มาทางซ้ายมือ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คลี่ออก แล้วก็จับนะคะ ตรงที่เป็นรอยพับเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดไปทางขวามือนะคะ ด้านนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำด้านตรงข้ามนะคะ คือด้านนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ พลิกกลับลงมานะคะ เราก็เว้นระยะห่างนะคะ จากมุมนี้มานี้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็พับไปทางขวามือข้างบนนะคะ แล้วก็คลี่ออก พลิกกลับลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลี่ออก จับปลายประกบติดกันนะคะ ตรงที่เป็นรอยพับนะคะ แล้วก็บิดไปข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ บิดเป็นข้างบนก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนกลับด้านมาแบบนี้นะคะ จะเห็นข้างหลังนะคะ เป็นรูปแหลมๆแบบนี้คือหัวปลานะคะ เราก็จะใส่เหรียญเข้าไปในหัวปลาตรงนี้นะคะ โดยคลี่ข้างล่างออกก่อนนะคะ งี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เหรียญนะคะ เราก็จะใส่เหรียญเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้พับคืนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อใส่เหรียญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพับนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านทางซ้ายมือพับมาประกบกับทางขวามือนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เราก็จะได้และปลาหนึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะติดกาวประกบกันให้แน่นนะคะ ตรงหางปลานี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทากาว แล้วก็กดติดกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้ปลาหนึ่งตัวนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยเอาลูกตาปลานะคะ มาใส่นะคะ อ่า เราคีบลูกตามานะคะ เสร็จแล้วก็วางไปบนกาวแท่งนะคะ จับนะคะ เสร็จแล้วก็ติดลูกตาลงไป แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งแล้วค่ะ เราใส่สอง สองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานปลาลอตเตอรี่นะคะ เป็นปลาอะไรปลาตะเพียนหรือเปล่าคะ ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะว่าเป็นปลาอะไรนะคะ แต่เจ๊รันเรียกว่าปลาลอตเตอรี่นะคะ พับง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ก็เหรียญโปรยเอ่อลอตเตอรี่นะคะ ซื้อมาไม่ถูกรางวัลเราอย่าทิ้งนะ เก็บไว้เผื่อมีประโยชน์ในวันข้างหน้านะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ